การณผืนป่าใหญ่ในมคธรัฐแห่งนี้ยังมีนกคุ้มคู่หนึ่งสร้างรังอยู่กลางพื้นโดยมีผืนป่าโอบล้อมไว้รายรอบ
อยู่ในนี้นะจ๊ะลูก แม่จะฟักเจ้าให้เติบโตเป็นนกที่แข็งแรง
พ่อนกเมื่อกลับมาจากหาอาหารก็มาเฝ้าดูแม่นกกกไข่ทุกวัน
แม่จ๊ะพ่อกลับมาแล้ว วันนี้ลูกเป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะแม่
จวนจะออกมาจากไข่แล้วละจ้ะพ่อ
ดีใจจังเลย เราจะได้เห็นหน้าลูกของเราแล้วนะจ๊ะแม่
ใช่จ้ะพ่อ
พ่อนกและแม่นกต่างก็ตื่นเต้นใจจดใจจ่อรอดูหน้าลูกแต่แล้ว ชะตาร้ายก็มาเยือนเมื่อวันหนึ่งมีไฟไหม้ป่าในวันเดียวกันนี้เองลูกนกคุ้มตัวน้อยก็ฟักออกจากไข่
ออกมาได้ละพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกออกมาแล้ว
น่าสลดใจยิ่งนักพ่อนกและแม่นกได้ทอดทิ้งลูกน้อยบินหนีไฟไปเสียแล้ว พ่อนกแม่นกไม่รู้เลยว่าลูกน้อยที่เขาทั้งสองเฝ้าคอยชื่นชมนั้นได้ออกมาจากไข่แล้ว
หนีไปก่อนเถอะแม่ เราเอาลูกไปด้วยไม่ได้หรอก ลูกยังไม่ออกจากไข่เลย
ลูกแม่ แม่ขอโทษนะลูก
ลูกนกคุ้มช่างน่าสงสารเพิ่งออกจากไข่แท้ๆขนก็ยังขึ้นไม่เต็มตัวปีกยังไม่กล้าขายังไม่แข็งแต่ต้องเผชิญหน้ากับไฟป่าเช่นนี้ดังถูกทิ้งให้รอความตาย
พ่อจ๋าแม่จ๋า นี่ถ้าปีกเรามีขนพอจะบินได้เราก็คงจะบินหนีไป ถ้าเท้าและขามีแรงพอก็จะเดินหนีไปไม่รอความตายอยู่เช่นนี้
ลูกนกคุ้มอนาถกับชะตาชีวิตของตนมองดูร่างอันกระจ้อยร่อยไม่มีขนไม่มีแรงที่จะบินและเดินหนีกองไฟอันมหึมาได้
ดูเอาเถิดแม้แต่พ่อแม่ของเรา ยังทิ้งเราเพื่อเอาชีวิตรอด เราไม่มีที่พึ่งใดๆอีกแล้ว
ด้วยอานิสงส์แห่งความดีที่ได้ตั้งใจทำมานับภพนับชาติไม่ถ้วนทำให้ลูกนกคุ้มคุมสติได้โดยดีทั้งยังรำลึกคุณแห่งศีลและสัจจะได้ว่ามีอยู่จริงมีอยู่คู่โลกตลอดมา
เมื่อไม่มีใครช่วยก็คงต้องช่วยตัวเอง
ลูกนกคุ้มระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตคุณของพระธรรมคุณแห่งศีลที่มีอยู่ในโลกขึ้นทำสัตยาธิฐาน
ปีกของเรามีอยู่แต่บินไม่ได้ เท้าทั้งสองมีอยู่ก็เดินไม่ได้ พ่อแม่เรามีอยู่แต่บินหนีไป ด้วยสัจจวาจานี้ไฟเอ๋ยจงถอยกลับไปเสียเถิดอย่าได้ทำอันตรายแก่เราและสัตว์ทั้งหลายเลย
ด้วยบุญบารมีที่ลูกนกคุ้มเคยบำเพ็ญมานับภพนับชาติไม่ถ้วนและด้วยแรงอธิษฐานนี้เปลวไฟที่รุกไล่เข้ามาจึงดับสนิทลงในทันทีทันใด และด้วยแรงอธิษฐานนั้นป่าในรัศมี5 เส้นจากรังนกคุ้มบริเวณนี้จึงไม่เคยมีอันตรายจากไฟป่าแม้แต่สักครั้งสืบมาจนถึงพุทธกาลสมัย เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้วพระพุทธองค์ทรงแสดงอริยสัจสี่โดยอเนกปริยาย ภิกษุในที่นั้นบังเกิดความปรีดาปราโมทย์ต่อการสดับพระธรรมนั้นและเข้าถึงกายธรรมอันลุ่มลึกโดยทั่วถ้วน ในสมัยพุทธกาลพ่อแม่ของลูกนกคุ้มกำเนิดเป็นพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายาพระพุทธบิดาพระพุทธมารดา ลูกนกคุ้มเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า สันติปักขาอปปตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจะนิขันตาชาตเวทะปฏิกมะ ปีกทั้งสองของเรามีอยู่แต่ยังบินไม่ได้ เท้าทั้งสองของเรามีอยู่แต่ยังเดินไม่ได้มารดาและบิดาของเราก็บินหนีไปเสียแล้วดูก่อนเปลวไฟท่านจงกลับไปเสียเถิด